ที่เราไปตาม สามเขาไปทำ แถมฤดูอ่อนที่มักชมยุรวมกันนี้ น้ำมันไม่หวาน น้ำตาเล็กน้อยทำให้หวานและน่ากินนี่คือโปรตีนที่ช่วยให้เราแข็งแรง ก่อนกินเตรียมเตาถ่านตั้งไฟให้ร้อน ไฟให้ไฟมอดจะลามใครพูดว่า เธอมาปิ้งพลิกไปพลิกมาไล่เธอจงเตรียมน้ำมันหยดสู่ตา ของหนูจ๋าฉันสัญญาเคียงเธอเบาๆ เข้าปากและร้องให้เธอละลายนี่คือพาราไดซ์ที่อยู่ตรงหน้าเราขอบคุณจริงๆที่ยอมล้อมละลายไปกับลิ้นเรา สามเด็กกับนุ่ม คู่กับสลัดที่ชุ่มไปด้วยซอสและเดรสซิ่ง น้ำมันใหม่ น้ำตาลเล็กน้อยทำให้หวานและน่ากินนี่คือโปรตีนที่ช่วยให้เราแข็งแรง ก่อนกินเตรียมเตาถ่านตั้งไฟให้ร้อน ไฟให้ไฟมอดจะลามใครพูดว่า เธอมาปิ้งพลิกไปพลิกมาไล่เธอจงเตรียมน้ำมันหยดสู่ตาของหนูจ๋าฉันสัญญาเคียงเธอเบาๆเข้าปากและร้องให้เธอละลายนี่คือพาราไดซ์ที่อยู่ตรงหน้าเราขอบคุณจริงๆ ที่ยอมล้อมละลายไปกับลิ้นเรา あー、お腹すいたな。えー、さっき食べたか。私はお腹すいた。じゃあ何が食べたい？うん、なんだろう。焼肉。いいね、焼肉食べたい。さあみんなで焼肉食べよう。จับเธอมาจับเธอมาปีพลิกไปพลิกมาอยากให้เธอเธอเตรียมน้ำมันหยดสู่ตาคุณหมูจ๋าฉันสัญญาจะกินเธอเบาๆเข้าปากแล้วรอให้เธอละลายนี่คือพาราไดซ์ที่อยู่ตรงหน้าเราขอบคุณจริงๆที่ยอมล้อมละลายไปกับลิ้นเราเข้าปากแล้วรอให้เธอละลายนี่คือพาราไดซ์ที่อยู่ตรงหน้าเราขอบคุณจริงๆที่ยอมล้อมละลายไปกับลิ้นเรา
สวัสดีค่ะ พวกเรา
SWEAT sixteen
สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในงาน Legion of Champions นะคะ วันนี้พวกเรา SWEAT sixteen ก็มารับหน้าที่นะคะมอบเสียงเพลงมอบความสวยกับทุกคนค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้กับนักกีฬาอีสปอร์ตด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าพวกเราเองเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมงานแห่งนี้นะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย member ของเรามีคนหนึ่งค่ะที่บอกเลยว่าเป็นเซียนเกม
เป็นตัวแม่ของวง
ตัวแม่เลยก็ว่าได้ว่าไงคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เออใช่ค่ะจริงๆบอกก่อนเลยว่ามีเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งปีสองแล้ว
สิบปีแล้วเหรอสิบปีแล้วไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
คือมันเพิ่งผ่านมาหลายปีค่ะ แต่ว่าก็ยังคงชอบเล่นอยู่ ใช่ก็คือเป็นเป็นอะไรที่ดีใจมากๆค่ะเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีงานแข่งเกมอย่างเงี้ยก็คือถ้าใครสังเกตก็จะเห็นมิ้นเนี่ยไปยืนแล้วก็มองเขาแข่งอยู่เพราะว่าชอบดูเวลาที่แบบคนเก่งๆเขาเล่นค่ะอย่างวันนี้ที่มีชาวต่างชาติมีนักแข่งหลายๆประเทศเนี่ยแน่นอนว่าจะไม่พลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันต่างๆนะคะ เราก็มีอีกหลายเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันเลยค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ ได้ค่ะงั้นเราไปฟังเพลงต่อไปเลยค่ะกับเพลง ที เค โอ
ใจหายมองแต่เธอใจฉันมันหายยิ่งสบตาใจฉันละลายแต่เธอลอยไม่มีความรักทำให้มีพลังมากมายนะทั้งที่ยังไม่ทันได้รู้จักแต่ก็หลงรักเธออย่างนี้เชื่อโปรดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาฉันยังไม่พร้อมจะรักยังไม่พร้อมจะรักยังไม่พร้อมจะเปิดใจนะแต่เหมือนโดนเธอต่อยหลังคาเวทีเหมือนโดนเธอเตะก้านคอทุกทีเหมือนโดนเธอพูดเข้าที่ลิ้นปี่ตอนใจเธอฉันเซ็กซี่ทุกทีที่พบเธอใจก็ที่เขาสลับฟันปลาโดนต่อยหมัดขวาใส่เบ้าตาฉันถึงแม้เธอจะไม่อยู่แต่ใจฉันมันไม่สู้แต่หากเธอรู้ ตอนนี้ต้องจะมาประจนฉันอย่างนี้และก็ใจของใจก็เต็มทีแต่อย่างนี้คงทนอีกไม่ไหวโปรดอย่าเข้ามาอย่าพูดจาอย่าทำตาฉันยังไม่พร้อมจะรักยังไม่พร้อมจะรักยังไม่พร้อมจะเปิดใจนะแต่เหมือนโดนเธอต่อยหลังคาเวทีเหมือนโดนเธอเตะก้านคอทุกทีเหมือนโดนเธอฮุกเข้าที่ลิ้นปี่แต่ใจเธอฉันเซ็กซี่ทุกทีที่พบเธอแค่โดนที่เขาสลับฟันปลาโดนต่อยหมัดขวาใส่เบ้าตาฉันทั้งที่เธอจะไม่อยู่แต่ใจฉันมันไม่สู้แต่หากเธอรู้จบกัน โปรดอย่าเข้ามา อย่าพูดจา อย่าทำตาฉันยังไม่พร้อมจะรักยังไม่พร้อมจะรักยังไม่พร้อมจะเปิดใจนะ เหมือนโดนเธอต่อยกลับคาเวทีเหมือนโดนเธอเตะก้านคอสักทีเหมือนโดนเธอบุกกันที่ทีสบตาเธอฉันทุกทีทุกทีที่พบเธอแค่โดนตีคอเธอมันตาลอยลอยมามาให้บอกเธอ ฉันยังเธอจะไม่อยู่ใจฉันมันไม่สู้แต่หากเธอรู้ก็ตกใจ นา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  นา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 
แน่นอนนะคะความสนุกความสุขของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยให้ความสุขกับทุกคนใช่ไหมคะแน่นอนว่าจะขาดเพลงนี้ไม่ได้เลยค่ะไปฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะกับเพลงมุ้งมิ้งค่ะ
โอ้โอ้เธอมีใจเต้นแรงกว่าทุกวันไม่เหมือนทุกทีแต่ในสมองมีแค่เพียงเรื่องเธอที่เอาวนเวียนจะเป็นอย่างนี้อ่ะแย่แล้วสิวุ่นแล้วสิก็วันนี้คือวันมันเด็ดแต่ยังไม่พอเลยไม่ชอบอะไรก็จะไม่พอ ทุกเราสลับ บอกเธอช่วยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นอะไรความรักที่มันไม่ต้องเธอมันอยากให้เธอรู้ให้ได้ว่าความรักเอาใจไม่ต้องลังเลก็บอกว่าเราไปไหนไหนชอบมาเป็นเธอนี่คือ love attention ให้เธอเท่านั้นเธอคนเดียวมันเลยที่ห้องหัวใจคือความรู้สึกข้างในมันน่ารักทำให้เธอต้องเหงาแต่ก็อย่าทำฉันเศร้าเพราะเธอไว้ได้หรือเปล่าเธอไม่ว่าอะไรเธออยากจะมีฉันไว้ก็ได้ที่มันจะค้างเท่าไรก็ยอมเธอรักฉันแบบนี้มันได้
เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความฝันแล้วก็ดวงด ที่รอพวกเรากันนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงนี้พร้อมกันค่ะ
คืนนี้บนฟ้ามองเห็นดวงดาวกระพริบเป็นประกายส่องแสงฉันและใครๆที่อยู่ตรงนี้ จังหวะเต้นหัวใจของฉัน มันต่างจากทุกทีด้วยแสงระยิบระยับอย่าเพิ่งหายไปไหนนะ ความฝันของฉันได้ ไม่ว่าใครนั้นก็คงจะต้องมีความฝันที่อยากให้เป็นจริงใช่ไหม หนึ่งความหวังที่ตั้งใจในดวงตาเป็นประกายแล้วเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า บางทีก็ยังไม่เคยช้า ได้มองมาแต่รู้ยังทำได้ไม่ดีบางครั้งก็ท้อหวั่นไหวบ้างก็มีแต่ยังไม่ยอมรอ เพราะการที่ฉันนั้นอยู่ที่นี่มันคงต้องมีเหตุผลและคงต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง ส่องประกายสะท้อนให้วิบวับระยิบระยับด้วยความฝันดังดวงดาวทั้งหลายในโลกนี้ อนาคตยังรออยู่ตรงนั้นอย่างที่ฝันที่วาดไว้จะวิ่งเข้าไปไขว่คว้าให้ได้สักทีได้โปรดส่องแสงมาสว่างนำทางของการเริ่มต้นที่ฉันตามหาได้โปรดส่งความหวังมาอย่าเพิ่งให้ไปไหนนะ สักวันคือคำตอบใจหรือเปล่าแต่เราต้องรอวันนั้นอีกแค่ไหน เราคงต้องพยายามมากขึ้นอีกใช่ไหมเข้าใกล้ความฝันขึ้นอีก บางทีก็ยังเชื่อว่าจะดี ต่อให้ต้องมีเรื่องที่มันหนักหนาแค่ไหนบางทีตัวฉันไม่ได้ perfect เหมือนใครมันคงไม่เป็นไร เพราะการที่ฉันนั้นอยู่ที่นี่มันคงต้องมีเหตุผลและคงต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง ส่องประกายสะท้อนให้วิบวับระยิบระยับด้วยความฝันเพียงฉันเป็นตัวฉันก็พอแล้ว ให้โลกนี้ได้เชื่อมโยงเราไว้ในความฝันที่พร่ำรักสักวันหนึ่งเราคงได้เข้าใจความหมายได้โปรดส่องแสงมาสว่างนำทางของการเริ่มต้นที่ฉันตามหาได้โปรดส่งความหวังมาส่องแสงมาเธอไม่ฟ้า ส่องประ กายสะท้อนให้วิบวับระยิบระยับกับความฝันดังดวงดาวทั้งหลายในโลกนี้ อนาคตยังรออยู่ตรงนั้นอย่างที่ฝันที่วาดไว้จะวิ่งออกไปเพื่อคว้าให้ได้สักทีส่องประกายสะท้อนให้วิบวับระยิบระยับกับความฝันฉันเป็นตัวฉันก็ดีที่สุดแล้ว ให้โลกนี้ได้เชื่อมโยงเราไว้ในความฝันที่ผลักดันสักวันหนึ่งเราคงได้เข้าใจความหมายได้โปรดส่องแสงมาสว่างนำทางของการเริ่มต้นที่ฉันตามหาได้โปรดส่งความหวังมาส่องแสงมาทางไม้ ส่องแสงมาทางไม้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ พวกเรา SWEAT sixteen นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นักกีฬาอีสปอร์ตทุกคนเลยนะคะ ให้ทำความฝันของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับความฝันตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าการแข่งขันครั้งนี้จะแพ้ชนะไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้ทุกคนมีความสุขที่ได้แข่งกีฬาอีสปอร์ตก็เยี่ยมมากๆแล้วค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ก็ สำหรับพวกเรา SWEAT sixteen นะคะ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลที่ สี่ แล้วนะคะ มีชื่อเพลงว่าปิ้งย่างหรือว่ายากินิกุนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ทุกช่องทางของโซเชียลค่ะ พิมพ์คำว่า SWEAT sixteen นะคะ S W E A T ตามหมายเลขสิบหก นะคะยังไงก็ฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยนะคะ ที่จัดงานดีๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นอีกแรงอีกกำลังหนึ่งที่ทำให้นักกีฬาอีสปอร์ตของเรามีพื้นที่ในการเล่นกีฬาอีสปอร์ตมากขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้ วันนี้ของทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความสนุกนะคะพวกเรา SWEAT sixteen ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ค่ะ วันนี้พวกเรามีอะไรอยากจะพูดอะไรอีกไหมคะคนที่แบบว่าอยากจะพูดกำลังใจนักกีฬาหรือว่าพูดอะไร
นี่นี่เลย
พี่มิ้นพี่มิ้นไปจัดการ
จะจะบอกก่อนเลยว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารหรือชนะเป็นมารแพ้เป็นพระเอ๊ะงง งง เอาเป็นว่าสู้ๆนะคะ ก็ไฟโตไฟโตทุกทีมเลยก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกทีมเหมือนกันค่ะ สู้ๆค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาล่ะ แล้วแต่ว่า จับมือกันค่ะทุกคน
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ Sweat Sixteen ด้วยครับ
Thank you very much, Sweat sixteen, for performing such a beautiful and adorable concert on this stage ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อาโบโหลดนะฮะ อ่า
พูดถึงเพลงปิ้งย่างนะฮะ
ครับ
คุณรู้